เดี๋ยวเรา โปรโมทร้านก่อน พี่อยากเอาอะไร
แน่หนึ่ง
ฮะ
แน่
เอาแล้ว
แน่หนี
เอาแล้วขึ้นไม่ไหวอ่ะ พี่ขึ้นไปทำอะไรข้างบนอ่ะ
เออ
อะ พี่มาทำอะไรวันเนี้ย
จำไม่ได้
อันนี้กินอะไรครับ
คืออะไร
เจอ
ฮะ
อัพเจอ
แฮมเบอร์เกอร์ครับ
แอมเจอร์โอ
แม่แกะให้
้ย
กรีด
เอาไหนไหนนี่เป็นยังไง นี่ป้าติ้งดูดิมันเป็นยังไง
โอ้โอ้โอ้ย เจี๊ยบมันบ่ได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าติ้งดู
ไหนอะทำให้ดูดิ
นี่นี่ใส่ดูดูดูใส่
นี่นี่ใส่กล้องด้วย
นี่ใส่กล่อง
เอา
นี่ นี่นี่นี่ด้วย
นี่นี่ใส่กล้องด้วย
อะไร
ใส่กล้องด้วย เอามาใส่กล้องด้วย เอามาใส่กล้องด้วย ใส่ปากอย่างเดียวเลยเงียว <laughs> ว่าได้ซ้ำอุ้ยไม่เอาก้อนดินไปใส่ของเขานะ
ลูก
อันนั้นทำอะไร
จะน้ำปุ้ง
อ๋อ น้ำพุ่ง ไม่เอาก้อนดินเข้าไปนะเขา
เอา
เขาเขาจะจับเอา
ไม่เอา ค่ะ
ฮะ
อ่า
ไม่ได้นะ
ค่ะ หอย
ไหน
นี่
อะไรอ่ะ
หอยครับ
ไหนดูซิ
นี่ครับพี่ปล่อย
เขาเรียกว่า
หอย
หนูมาทำอะไร
จะนำหอยอยู่
อ๋อ เล่นน้ำหอยอยู่
รอแล้ว
อันนี้อะไรไอ้น้อย
เรือ
อันนี้อะไร
นี่เต่านี่เป็ด นี่เป็ด
ครับ
โอ้น้ำพุ่งอ่ะ
โอ้ยน้ำพุ่งอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวปีแม่ ไหนอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
อันนั้นมารับเร็วมารับมาทางนี้ไม่เข้าไป
มารับทางนี้
ทางนี้ทางนี้มารับทางนี้
ดูอันน่ะ
น้ากินอะไร
โอเดน
โอเจน
อร่อยจริงอ่ะ อร่อยอร่อย พอแล้วมากเลย